Birthday to you
มันเกิดใครวะ
Happy birthday Happy birthday
เกิดใครวะ
พอพอ
อ้าว
To you
ไฟดับไฟดับ
จุดไหนจุดไหน
จุดไม้จุดไม้ไฟดับ
จุดใหม่จุดใหม่ไฟดับ
จุดใหม่ครับไฟ
ไอ้เหี้ยกูเกิดแล้ว
กู
ดับครับ
สิบแปด
ยืนกูยืนจุดเทียนอยู่หน้าร้านนี่
อ้าวล่วงหน้าพออาทิตย์หน้า
มานี่มา
กลัวเขามอง
ไม่มีใคร
นี่มานี่อ่าช่วยกันจุดช่วยกันจุด
กูอยู่เลยเนี่ย
ยายอะจุดแบบเม่นนะจุดในไร่นอกอะ
จุดข้างในก่อนดิ
จุดนอกไร่ในเม่นอะ
ตกใจเลย
ถ้ามันดับ
คือคือลมมันแรงอ่ะ เอาตรงนะ
เออ นั่นน่ะดิ
พี่แม่น
เราควรจะมายืนบัง
เราคิด คิดว่าเป่าอ่ะ
เออ ต้องใช้จินตนาการแล้วล่ะว่า
เทียนทีเทียนเทียนซีทีไง
เนี่ยมึงเป่านะเออเป่านะเออ
เป่าอันนี้พออันเดียว
เออ
เออ
อ้าวไม่อธิษฐานเลยเหรอ
อธิษฐานยัง ยัง เออ
อธิษฐานย้อนหลัง
อธิษฐานขอให้เทอมนี้ได้ไอสักตัวหนึ่งถ้าในชีวิตมึงเรียนมาสี่ปีแล้วมึงไม่เคยได้ไอเลย
เดี๋ยวน้องเมียน
มึงถือว่าไม่เรียนด้วย
น้องเมียนจุ๊บจุ๊บ
ใครเขียน
มีความสุขมากๆ
โอเค
ตอนนี้กูก็สุขมาก สุขจริงๆ
ไม่เลย
นี่ไงได้ moment นี้แล้วไง
เฮ้ยมันเกิดไอเมียนมันเกิดไอเมียนนี่เป็นพรีเซนเตอร์แชปนะครับ ตัวหลักของ Thailand Thailand Got Talent
ตัวอะไรวะเนี่ย กวาง